พระธรรมสดุดีบทที่ 79 การร้องทุกข์เรื่องการทำลายกรุงเยรูซาเล็ม เพลงสดุดีของอาซาฟ โอ้ ข้าแต่พระเจ้า พวกต่างชาติได้เข้าในมรดกของพระองค์ เขาได้ทำให้พระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์มีมลทิน เขาได้ทำให้เยรูซาเล็มเป็นที่ปรักหักพัง เขาให้ศพผู้รับใช้ของพระองค์เป็นอาหารแก่บรรดานกในอากาศ ให้เนื้อของวิสุทธิชนของพระองค์แก่สัตว์ป่าแห่งแผ่นดิน เขาได้เทโลหิตของคนเหล่านั้นออกมาอย่างน้ำรอบเยรูซาเล็ม จนไม่มีคนฝังศพ เรากลายเป็นที่เย้ยหยันแก่เพื่อนบ้านของเรา เป็นที่สบประมาทและเยาะเย้ยแก่คนที่อยู่รอบเรา ข้าแต่พระเยโฮวา พระองค์ทรงกริ้วอีกนานเท่าใด เป็นนิจหรือพระเจ้าข้า ความหวงแหนของพระองค์จะไม่ดังไฟไปอีกนานเท่าใด ขอทรงเทความกริ้วของพระองค์ลงเหนือบรรดาประชาชาติที่ไม่รู้จักพระองค์ และเหนือราชอาณาจักรทั้งหลายที่ไม่ร้องทูลออกพระนามของพระองค์ เพราะเขาทั้งหลายได้ผลาญยาโคบ และกระทำให้ที่อาศัยของเขาร้างเปล่า การทูลขอพระเจ้าทรงช่วยพวกเขาให้พ้น โอ้ ขออย่าทรงระลึกถึงความชั่วช้าของบรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอความสังเวชของพระองค์เร่งมาพบข้าพระองค์ทั้งหลาย เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายตกต่ำมาก โอ้ ข้าแต่พระเจ้า แห่งความรอดของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยข้าพระองค์ เพราะเห็นแก่สง่าราศีแห่งพระนามของพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้น และอภัยบาปของข้าพระองค์ เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ ควรหรือที่บรรดาประชาชาติจะกล่าวว่า พระเจ้าของเขาอยู่ที่ไหน ขอให้พระองค์ทรงปรากฏในท่ามกลางประชาชาติ ต่อสายตาของข้าพระองค์ทั้งหลาย โดยการแก้แค้นโลหิตของผู้รับใช้พระองค์ที่ไหลออกมา ขอให้เสียงคร่ำครวญของบรรดาเชลยมาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ ด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอทรงสงวนคนเหล่านั้นที่ต้องถึงตาย โอ้ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงตอบแทนการที่เขาได้เย้ยหยันต่อพระองค์สัก7 เท่า ณ ทรวงอกเพื่อนบ้านของข้าพระองค์ แล้วข้าพระองค์ทั้งหลาย ประชาชนของพระองค์ ฝูงแพะแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ จะโมทนาพระคุณพระองค์เป็นนิจ ข้าพระองค์ทั้งหลาย จะกล่าวสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกชั่วอายุ